QC TBF ก่อนส่งมอบให้ถึงมือลูกค้า Turbo Fan Fog Machine หรือ TBF ก่อนส่งมอบผลิตภัณฑ์ให้กับทางลูกค้านั้น ทางบริษัท Interspray ได้มีการตรวจสอบสินค้าให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ก่อนส่งมอบทุกครั้ง โดยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ มีการตรวจสอบอย่างเป็นระบบ เก็บรายละเอียดทุกขั้นตอน รวมถึงเป็นการประกันคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ให้เป็นไปตามความต้องการของลูกค้า ก่อนส่งมอบผลิตภัณฑ์อีกด้วย ต่อไปเป็นขั้นตอนการตรวจสอบ QC TBF ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้า ทดสอบการทำงานของตู้ control การเชื่อมต่อสายวงจรต่างๆ ระบบการควบคุมหน้าจอแบบทัชสกรีน การสั่งงานด้วยรีโมทควบคุมระยะไกล การทำงานของปุ่ม Emergency Stop ทดสอบการพ่นน้ำละอองละเอียดระยะไกล ระยะของการพ่นละอองน้ำ ความสม่ำเสมอของละอองน้ำ การทำงานของหัวฉีดละอองฝอย ทดสอบการทำงานของปั๊มน้ำ Multi Stage ขนาดกำลัง สิบห้า กิโลวัตต์ แรงดันสูงถึง ยี่สิบสี่ บาร์ ทดสอบการหมุนรอบตัวเอง สามร้อยยี่สิบ องศา ทดสอบการปรับมุมเงยของเครื่อง สามสิบ องศา มุมก้ม ลบห้า องศา โดยการใช้งานของเครื่อง TBF ต้องมีการทำงานเต็มศักยภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนการส่งมอบให้กับลูกค้า ทำให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้รับจากบริษัท Interspray เป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูง และมีทีมวิศวกรที่สามารถช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์ แนะนำและให้คำปรึกษากับลูกค้าได้อย่างครบถ้วน สนใจสินค้าและบริการสามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้